ตำแหน่งของอวัยวะภายในหรือระดับความสมมาตรไม่ใช่แค่ในมนุษย์เท่านั้นที่เป็นแบบนี้แต่สัตว์อื่นๆก็คล้ายกันเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นหัวใจที่อยู่ทางด้านซ้ายไม่ได้มีแค่ในคนเท่านั้นแต่ชิมแปนซีสุนัขและสัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกัน ข้อเท็จจริงที่ว่าอวัยวะภายในของสัตว์หลายชนิดมีการจัดเรียงซ้ายขวาคล้ายคลึงกัน และตำแหน่งนี้ถูกกำหนดตั้งแต่ช่วงพัฒนาการของตัวอ่อน นั่นหมายถึงว่าการจัดเรียงอวัยวะแบบนี้มีบทบาทสำคัญต่อการอยู่รอด อย่างไรก็ตามเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดอวัยวะภายในถึงจัดเรียงในลักษณะเฉพาะนี้ แต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องของอวัยวะที่มองไม่เห็นจากภายนอกและสำหรับอวัยวะที่มองเห็นได้ส่วนใหญ่มักมีความสมมาตรจนไม่สามารถแยกความแตกต่างได้ด้วยตาเปล่า แต่ยังมีอวัยวะหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่ามีความไม่สมมาตรอยู่ นั่นก็คือไข่ นั่นก็คืออัณฑะ ผู้ชายทุกคนมีอัณฑะสองข้าง ซึ่งแต่ละข้างมีระดับการหย่อนคล้อยและขนาดที่ไม่เท่ากัน ผลการศึกษาพบว่าอัณฑะด้านซ้ายมักจะอยู่ต่ำกว่า และอัณฑะด้านขวามักจะมีขนาดใหญ่กว่า เหตุผลที่อัณฑะของผู้ชายพัฒนาให้ไม่สมมาตรเช่นนี้เป็นเพราะการปรับตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการกระแทกหรือการเสียดสีเมื่อมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง หรือเกิดการกระทบกระแทก เนื่องจากอัณฑะเป็นอวัยวะสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับการสืบพันธุ์ของมนุษย์ จึงดูเหมือนว่าร่างกายเลือกที่จะยอมให้ไข่ดูไม่สมมาตรจากภายนอกมากกว่าการพยายามทำให้มันสมมาตร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดไข่ที่แข็งแกร่งและทนทานที่สามารถวิ่งได้เร็วอย่างยูเซนโบลต์หรือวิ่งนานๆแบบนักมาราธอน ตอนที่ข้าพเจ้าเป็นเด็กประถมข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่าอัณฑะของตนมีขนาดไม่เท่ากัน จึงวิ่งไปถามเพื่อนๆเรื่องขนาดไข่ของพวกเขาจำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอวดว่าไข่ของเขาสองข้างมีขนาดเท่ากัน ตอนนี้มันคงจะเหลือไข่แค่ข้างเดียวแล้วขอให้โลกนี้กลายเป็นที่สงบสุขเหมือนกับไข่ที่รู้จักตำแหน่งของตนไม่ทะเลาะกันและยอมตามลำดับ